สวัสดีครับ test เสียงหน่อย test เสียงหน่อยใครได้ยินเสียงน้าบ้างครับ ขอหัวใจหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ test เสียงหน่อย test เสียงหน่อย FC ขอนแก่นด้วยครับสวัสดีครับ วันนี้มาเติมครับ คร่าวๆเลยลำนี้น่าจะ โอ้โห น่าจะเกือบ200,000ครับ ลำนี้นะฮะวันนี้ก็มาเต็มเลยครับ จัดเต็มเลยครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวนะจะพามาชมนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ประตูเพิ่งเสร็จกันนะครับก็ปั้นกันตั้งแต่เช้าเลย ประตู F1 4 บานนะครับ เบาะเท่าไหร่ครับเบาะตัวนี้น่าจะประมาณ 32,000นะครับพร้อมใส่ครับ อันนี้เป็นผ้าดำ อย่างที่น้าโพสไปเมื่อเช้านี้นะครับ ชัดเจนครับสวัสดีครับครับผมก็ เป็นตัวพิกโลนะครับ2020 ตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับก็ เต็มกันมาเลยทีเดียว ติดฟิล์มตัวนี้น่าจะเป็นฟิล์มใสนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็นี่ด้วยครับก็เป็นพวงมาลัยก็เพิ่งจะใส่กันสดๆตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นตัวพับ เนี่ยตัวพับได้นะครับตัวนี้นะครับ หัวเกียร์ iron bar Defi ZD วัดบูธจบครับสุดครับจริงๆแล้วก็ เป็นสไตล์ที่แบบ แหมไม่เจอน้าบิ้วหน่อยเอาเลยครับ บอกโหมาเต็มขนาดนี้ไม่จัดได้ไงก็ต้องจัดกันไปครับนี่ครับ ก็เป็น step ที่แบบ สุดนะครับสุด สุดเลยครับสุด ยางดีเซนติ2 4 5 4 5 12,000ไปจัดเลย 12,000ครับ ด้านหน้าดับเครื่องก่อนนะครับครับผม ก็เป็นตัว All New 2020 นะครับตัวเตี้ยครับฝากระโปรง4บาน นี่ครับหน้าตา หล่อเหลาเอาเรื่องครับตัวนี้ลำนี้ก็ ประมาณเกือบ 200,000ฮะเกือบ 200,000มีอะไรไปบ้างเดี๋ยวนะจะพาดูนะครับก็จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นตัว D1SF นะครับล้อแท้เลนโซ่ ยางคิงนะสเต็ปในการโหลดก็หน้าเชิดตูดห้อยนะครับก็น่าจะเป็นหน้า 3หลัง5ครับ หน้า3หลัง5วันนี้ก็มาจัดประตูครับพร้อมกระจกแป้นครับนะครับนี่ครับพร้อมกระจกเลยแล้วก็ เติมเบาะไป1คู่ครับ เติมเบาะเติมพวงมาลัย พวงมาลัยตัวนี้พับได้นะตัวนี้พับได้ ตัวนี้ก็คือตัวเป็นตัวพับได้ครับนี่ครับนี่ครับ คือจริงๆแล้วตัวนี้ที่พับได้คือเวลาเข้าออกมันจะสะดวกนะครับนี่ครับเต็มเลยครับก็ ข้างหลังก็เป็นชุดไอรอนบาร์ครับ นี่ครับเต็มเลยประตูหลังครับ ประตูหลังด้วย ครับผมก็ประตูหลัง แล้วก็ชุด iron bar ไดตัวใหม่นะครับเป็นไดตัวใหม่ ครับจัดเต็มเลยทีเดียวครับ หน้าหลังแล้วก็ฝา กระโปรง ฝาท้ายหุ้มครับแล้วก็เป็นงานตัว แก้มหุ้มครับถ้าแก้มหุ้มก็ตัวนี้เลยครับก็เป็นผ้าตัวเดียวกับเป็นฝากระโปรงนะครับเป็นลาย F1 นะครับฉ่ำๆครับ นี่ครับ ครับผมแล้วก็ ตัวแป้นนะแป้นกระจกก็เป็นตัวเดียวกับ ประตูครับลายเดียวกัน F1 ครับแชร์แล้วครับ FC นครพนมครับครับผมก็ กิฟล็อก เต็มครับ บอกเลยว่าเต็มระบบมากสวยมากครับ นี่ครับ พร้อมโลโก้นี่ครับโลโก้เลย ก็จริงๆแล้ว step นี้ก็ เอาเป็นแต่งสวยดีกว่าครับจริงๆแล้วถ้าแต่งแรงแล้วห้องเครื่องก็ไม่แน่ลำนี้อาจไม่แน่ครับน่าจะเป็นที่ห้องเครื่องด้วยครับก็เดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าดูน่าจะไปถึงห้องเครื่องครับแต่ตรงนี้ก็ เป็นตัว step เริ่มต้นเลยดีกว่าคือเต็มแล้วครับเต็มนี่ครับ ประตู4บาน ประตู4บาน ครับฝากระโปรง อ้าวเติมอีกเหรอใส่อีกเหรอ อ๋อซื้อกลับบ้านมีห่อกลับบ้านด้วยครับนะให้ดูทั้งหลังเลยนะครับทั้งหลังก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่เลย คัมซีนี่ครับตัว ในเก๋งนะครับนี่ครับ รอกันไปเบาะจบส่วนเบาะตัวนี้นะครับเบาะคู่นี้32,000ครับพร้อมใส่พร้อมติดตั้งเลยก็รูปทรงก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆแล้วถ้าไปไม่ถึงแท้นะครับตัวนี้เล่นได้เลยถ้าแท้ก็อยู่ประมาณแสนต้นนะครับจริงๆแล้วถ้าตัวนี้ ออกมาแต่ทีแรกรถน้าก็คงไม่จัดแท้ครับเสียดายตังค์นี่ครับก็หล่อเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่เลยครับ นี่ครับ ประตูหลัง ครบจบเลยครับนี่เลยครับสายทางครับก็เป็นตัวD1SF นะครับ เป็นล้อ D1SF ยางคิงนะครับนี่ครับ สายทางเลยสวยครับ คือจริงๆแล้วสเต็ปซิ่งมันต้องทาง รับครับร้านน้ารับทุกบัตรทุกธนาคารนะครับรับครับนี่ครับ ก็ลงตัว นี่ครับเดี๋ยวนะพาดูชมข้างนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเบาะตัวนี้คือมันจะเอนได้นะครับคือนั่งสบายครับนั่งสบาย นี่ครับนี่ครับก็ เต็มบอกเลยว่าเต็ม ประตู4บานประตู4บานเท่าไหร่ประตูหน้า4บาน28,000 4บาน28,000ครับแบบนี้เลยนะครับ4บาน28,000ลาย F1 นะครับ นี่ครับก็ ดิฟฟี่ ZD วัดบูธ พวงมาลัย หัวเกียร์ เบาะ เบาะ ประตู4บาน ครับประตู4บาน ชุดหลัง พร้อมโลโก้นี่เลยครับโลโก้นะครับ จะสังเกตได้เลยครับถ้าท้องถนนถ้าจะมีโลโก้ก็ถ้าจะมีโลโก้นะก็คือแต่ละคันก็จะมาแต่งกับนะครับก็ดูรูปทรงภายนอกกันได้นะครับ ถ้ามีโลโก้นะก็จะมาแต่งที่นะแทบจะทุกคันนะครับนี่แล้วก็ ฝาท้ายงานหุ้มนะครับ ฝาท้ายงานหุ้มมอนซานะครับลาย F1 นะครับ แล้วก็ ค้ำทะเบียน โอ้ครบครับ ครบจบหล่อ แล้วก็ กระจกครับพร้อมแป้น นี่ครับฝากระโปรง กิ๊บล็อก นี่ครับกิ๊บล็อกคือจริงๆแล้วกิ๊บล็อกคือจริงๆแล้วต้องเจาะไหมแต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็นะ เจาะเลยก็ได้ครับคือขับแล้วเราก็จะเพิ่มความมั่นใจสำหรับตัวเราเองนะครับนี่ครับก็จริงๆแล้วรถคันนี้น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะครับ เบาะเท่าไหร่ครับเบาะ 32,000 ครับเมื่อกี้ก็มี GK ออกไปคันนึงนะครับใส่ผ้าแดง เบาะตัวนี้จะมีผ้าแดงกับผ้าดำล้วนนะครับนี่ครับ รอครับ กระจกเท่าไหร่ครับกระจก ตัวนี้พร้อมแป้น 5,000 ครับกระจกตัวนี้พร้อมแป้นนะ 5,000 ครับนี่ครับพร้อมแป้นเลยนะครับ จริงๆแล้วกระจกมันจะมีหลายงานนะครับมีตัวถูกก็มีแต่จริงๆแล้วตัวถูกแล้ว ตัวถูกมันจะค่อนข้างที่จะหลอกตานะครับ แต่แล้วหลอกตา อันนี้น่าจะเป็นท่อหน้าเพลา แต่มาสตาร์ทเครื่องฟังท่อหน่อยดิ นี่ครับ ตัวนี้คันนี้ใส่โช้คหลังเป็น Profender นะครับทางหน้าเป็น Winner นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสเต็ปล้อ D1 ADF นะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นท่อหน้าเพลาท่อหน้าเพลาของอะไรแม่งซังเนื้อแบรนด์ของเรา นี่ก็เป็นแบรนด์ของน้านะครับท่อหน้าเพลานะครับ โอเคโอเค ครับผมก็ลำนี้ก็ โดยรวมๆแล้วก็ เกือบ 200,000 ครับ เกือบ 200,000 นะครับ 420S ญี่ปุ่นนะให้เส้น 4,500 นะครับ ก็ลำนี้ก็เกือบ 200,000 ส่วนในด้านนู้นก็ยังมีขึ้น ใครที่มาอีกก็ได้นะครับส่วนด้านนู้นก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 คันก็กำลังย้ายแหนบอยู่ ลำนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบ 200,000 นะครับสเต็ปนี้เลยครับเต็มหมดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับ ขอบ15พร้อมยางหมื่นต้นๆครับได้เลย ครับผมอุบลด้วยครับ FC อุบลด้วยนี่ครับก็ เป็นอีกแนวทางในการแต่งนะครับของ ตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยนะครับ คือจริงๆตัวเตี้ยตัวสูงถ้าเป็นตัวประตูสีบานนะว่าก็โอเคครับลงตัวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนะขอถ่ายรูปเก็บภาพนิ่งคันนี้หน่อยนะครับ